ก่อนนะ มา มีเอาไปเอาอุปกรณ์ percussion นะชิ้นกลับไป ไปให้น็อตกับพี่อ้วนไป เนี่ย วันนี้เรา lip sync นะครับ
ปิดไม่ทุกตัวเลยครับ
หนองบัวลำภู แสนหดหู่โศกนาฏกรรม คือการกระทำของชายคนหนึ่ง สุดเดรัจฉาน มันช่างเลวร้าย ยิ่งกว่าองคุลิมาล ผีป่าหรือว่าซาตานสิงร่างของมัน นั้นไม่ใช่คน สุดแสนอาลัยครูเด็กทั้งหลายไม่มีวันกลับ ร่างล่วงลาลับ ดับท่ามกลางสายฝน น้ำตาของฟ้า ที่หล่นลงมาเบื้องบน ชโลมเรือนร่างทุกคน ประดุจสายฝนเศร้าโศกเสียใจ ใช่โซโล่ ผู้ลำพู คุณครูเปรียบเหมือนดังต้น เด็กๆทุกคน ผลิดอกบริสุทธิ์สุขใส สิ้นแล้วลำพู คุณครูเด็กๆจากไป ไปอยู่โรงเรียนหลังใหม่ ทิ้งร่างจากไปสู่สวงสวรรค์ หนองบัวลำภูยังมีคุณครูคอยที่มาสอน กล่อมเพื่อนให้นอน นอนหลับในตอนกลางวัน ขอให้ฝันดี อย่ามี เหตุการณ์เหมือนฉัน อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้น มันคือความจริง ลำพู คุณครูเปรียบเหมือนดังต้น เด็กๆทุกคน ผลิดอกบริสุทธิ์สดใส สิ้นแล้วลำพู คุณครูเด็กๆจากไป ไปอยู่โรงเรียนหลังใหม่ทิ้งร่างจากไปสู่สวงสวรรค์ หนองบัวลำพูยังมีคุณครูคอยที่มาสอน กล่อมเพื่อนให้นอน นอนหลับในตอนกลางวัน ขอให้ฝันดี อย่ามีเหตุการณ์เหมือนฉัน อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้นมันคือความจริง อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้น มันคือความจริง
พี่เอยืมกล่องเมาส์ไว้นะ
มา
โอ้โห
ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ปานเอาอีกรอบนึงนะเอามีพี่อ้วนยาวๆหน่อยจับไปยาวๆหน่อย
นี่
กีตาร์ได้ไหม
ไม่เอา ยำยาวหำก็ได้เอาอะไรก็ได้เอา
conduct conduct conduct
ได้
มันจะได้สวยงาม
ได้
นั่นได้ภาพได้ภาพ
ได้ความผมเพียง
นั่นทุกตองทุกตองพี่เอ
วันนี้นี่ตรงไม้นี่เลยนี่ทำมือเก่งนี่
ผมมีเล่นกีตาร์
โอ้ได้เราคิดได้ไอ้ตกพี่ปวดตัวนั้นมาดิ800,000มาพี่วันดี800,000มา
อันนั้นวันนี้กีตาร์เต้พี่ขอเปลี่ยนมือซ้ายได้ป่ะ
เต้ไม่ได้อาจารย์น็อตไป
แป๊บนะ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 ผมไลฟ์สดเอ๊ะป๋าดูแค่ทีเดียวเลยนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
ปิดเสียงก่อน
เดี๋ยวได้ช่วยท่าผมทีนะ
พี่ส่งเอาหน้ากากออกเลยครับ
ไม่ต้องหันกล้องมาทางนี้นะ
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่โควิดก็จะมาอีกแล้วนะครับรอบใหม่นี่แม่งกูเพิ่งได้3 เดือนเอง นะฮะกูเสียวชิบหายเลยนะ
การพูดดีๆนะครับไลฟ์สดอยู่ครับ
ใช่ โคตรกลัวเลย ผมโคตรกลัวเลย
FC วันไหวอ่ะ
ยิ่งตอนนี้ดราม่าหยาบกันเยอะด้วย บูลลี่กันเพียบเลย บูลลี่กันบนเวที ทั้งต่างๆก็ว่ากันไป นะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวครับผมขออนุญาตโทรหาคุณวรพลนนทการนิดหนึ่งนะครับ ครับวรพลนนทกาขณะนี้เราไลฟ์สดอยู่นะครับ โดยพี่ฮอรูปหล่อของเราขณะนี้อยู่ห้องซ้อมของพี่ขวดเรานะครับ ล็อกเกอร์ของเรานู่นพี่เอกครับนู่นทำทั้งวันทั้งคืนนี่ไม่ค่อยสบายเลยนู่นพี่น้อย สวัสดีครับนี่พี่เต้เรา นี่พี่เอกครับวันนั้นจะมาซ้อมซวยเลยน้ำมันหมดบนสะพานเอกชัยจอดรถมาชนท้าย ประกันไม่มีแต่คันที่มาชนมันมีประกันชั้นหนึ่ง รอดไปนี่ครับพี่สงเรานะครับ นุ่นพี่อ้วนอยู่ข้างหลังนู่น bye bye นี่ใครนะพี่พงษ์นุ่นพี่น็อตมาจากพักพี่อาร์มที่สงขลาเขาสบายมีเครือข่ายทั่วประเทศเลย นี่พี่ป้อยครับนะครับมือเด็กหลังห้องของเรานุ่นใครครับนุ่น The Rocker ของเรา นะครับ
พี่ก่อนครับพี่ก่อนเจ้าของสตูดิโอ
นะครับ นะครับ ทีนี้โทรแล้วมันก็จะติดเวลาผมโทรครับ เนี่ยครับ
เนี่ยโชว์ออกไลฟ์สดเลยเนี่ย
คุณน็อต โทรแล้วมันก็จะรับสาย นะครับ ส่วนมากของผมจะเป็นอย่างนั้น นะครับ
นี่จอนแต่งตัวเป็นนักกีฬามากเลยนะครับวันนี้
ผมไปวิ่งครับเมื่อกี้ครับ
สุดยอดเลยครับดูรองเท้านะโอ้โห
ครับครับครับ
ขอรองเท้าแล้วกัน
ครับมันเป็ดเลยครับรองเท้า
MV เอางี้เลยครับหรือจะใส่เสื้ออาจารย์
ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น
อย่างนี้เลยนะโอเค
เห็นรถช่างมัน
ธรรมชาติดีครับ
ไม่ค่อยจะรับสายไอ้เหี้ยนี่
ดูยันก็รู้นะครับว่าสายขอนะฮะผมขอสายครับ3 รอบอะครับ ร้องซิงค์รอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเจาะนักดนตรีแล้วก็รวมอีกประมาณ3 รอบพอ
ผมเป็นคนที่เวลาโทรหาใครไม่เคยรับสายแต่เวลาเขาโทรหาผมผมรับทันทีเลยครับมันเป็นมารยาททางเพศของสังคม นะครับขณะนี้เราไลฟ์สดในช่องที่ผู้คนกำลังดราม่าด้วยคำหยาบคาย
เข้ามาดิเหรอ
เราจะไปหยาบคายอย่างนั้นไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมแกล้งๆ
ถ้าเปิดไมค์อาจารย์นะครับ เห็นมันเงียบๆได้ยินอยู่ได้ยิน
อยากจะครับได้ยินครับได้ยินครับมา
โอเค เรา
เสียงใครมา ของถูกไม่ใช่เราเลย ไอเอกตานี ไอ้นี่ก็จะโทรมาจังหวะนี้
ใช่ทุกคน
เอกโทรหาพี่บอย
ครับ
โทรหาพี่บอยโทรหาพี่อัด MV อยู่อย่าโทรเด็ดขาดโอเค อ่ะมาไปแล้วครับ
โอเคนะครับสิงรอบแรกนะครับ
นับเลยครับ
ปิดไมค์ด้วยเดี๋ยวเสียงซ้อน
ปิดไมค์ครับเดี๋ยวเสียงซ้อนครับ
โอเคครับ สิงรอบแรกนะครับ5 4 3 2ขอเจาะอาจารย์ก่อนนะครับ
น้องบัวลำพู แสนหดหู่โศกนาฏกรรม คือการกระทำของชายคนหนึ่ง สุดเดรัจฉาน มันช่างเลวร้าย ยิ่งกว่าองคุลิมาล ผีป่าหรือว่าซาตานสิงร่างของมัน นั้นไม่ใช่คน สุดแสนอะไรครูเด็ก ทั้งหลายไม่มีวันกลับ ร่างร่วงลาลับ ดับท่ามกลางสายฝน น้ำตาของฟ้า ที่หล่นลงมาเบื้องบน โลมเรือนร่างทุกคนประดุจสายฝนเศร้าโศกเสียใจ ลำพู คุณครูเปรียบเหมือนดังต้น เด็กๆทุกคน ปลีดอกบริสุทธิ์สดใส สิ้นแล้วลำพู คุณครูเด็กๆจากไป ไปอยู่โรงเรียนหลังใหม่ทิ้งร่างจากไปสู่สวงสวรร รณ์ หนองบัวลำพูยังมีคุณครูคอยที่มาสอน กล่อมเพื่อนให้นอน นอนหลับในตอนกลางวัน ขอให้ฝันดี อย่ามีเหตุการณ์เหมือนฉัน อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้นมันคือความจริง โอ้ลำพู คุณครูเปรียบเหมือนน้องโต
ขออีกทีขออีกทีสะดุดสะดุด
สะดุดสะดุด
นิดเดียวครับตัดต่อได้ครับ
เมื่อกี้ได้อยู่นะ
ตรงโซโล่อันนี้เลยก็ได้ครับ
โซโล่เข้าตรงนี้ครับใหม่ครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เข้าโซโล่รอบไหนวะรอบสองนะ
รอบสองครับโซโล่รอบสองครับ
พอประกอบร่างจริงก็ใช้เพลงอยู่แล้ว
ใช่
จริง
เอานี้นะ
อันนี้
โอเคเอายัง
5 4 3 2
ครับ
จริง โอ้ลำพู คุณครูเปรียบเหมือนนางต้น เด็กๆทุกคน ปลีดอกบริสุทธิ์สดใส สิ้นแล้วลำพู คุณครูเด็กๆจากไป ไปอยู่โรงเรียนหลังใหม่ทิ้งร่างจากไปสู่สวงสวรรค์ หนองบัวลำพูยังมีคุณครูคอยที่มาสอน กล่อมเพื่อนให้นอน นอนหลับในตอนกลางวัน ขอให้ฝันดี อย่ามีเหตุการณ์เหมือนฉัน อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้นมันคือความจริง อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้น มันคือความจริง เพลง หนองบัวลำพูโศกฆาตกรรม ประพันธ์โดยครูพยับคำพันธ์ นะครับวันนี้บันทึกถ่ายทอดจากวงมาริโอน่า นะครับ พวกเราเป็นเกียรติมากที่ได้รับบทประพันธ์จากครูพยับคำพันธ์ เรามาถ่าย MV กันในห้อง ซ้อมดนตรีของพี่ขวดของเราตำนาน นะครับของคนดนตรี ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสีย แล้วก็ต้องหวนกลับไปถึงต้นน้ำ อย่าให้เป็นวัวหายแล้วล้อมคอก เหตุการณ์วันนั้นมันเกิดจากอะไรต้องสืบสาวขึ้นมานอกจากยาเสพติดแล้ว ในกระบวนการทั้งระบบต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ อย่าให้เกิดซ้ำอีก แด่ผู้ที่สูญเสียเด็ก ครูทุกคนจากพวกเราครับวงมาริโอน่าครับ ขอบคุณครับ โอเค ต่อไปนะครับเสร็จครับเรียบร้อยแล้วครับ
ขอ
ครับ
เจาะนักดนตรีอีกรอบนะครับขอเล่นอีกรอบ
เป็น
ถ้าเจาะอาจารย์พักละ
อาจารย์พักก็ได้
อาจารย์พัก
เพราะว่าอาจารย์พอละ
ได้โอเค
แล้วก็เดี๋ยว
เจาะทีละคน
รอบนึงแล้วก็เจาะ insert
ไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวผมถ่ายเอง
เอาแต่ครับ
ปกติ
เล่นเป็นปกติเลยเดี๋ยวผม
ไม่ได้เป็นปกติ
หนึ่งรอบเสร็จแล้วครับ
เอ๊ะเหยียบ
ครึ่งเพลงครึ่งเพลงก็ได้
อย่าแล้วพี่ เดี๋ยวอยู่กับพี่วันนะเดี๋ยวนี่พี่วันมั้ง
ตรงนั้น แต่ก็วางท่าส่งที่ห้องซ้อมนู้นไปไง
เมื่อกี้
เออยังไม่ได้ส่งรูปเลย
เพราะว่ายืนไม่ได้
จะทำอะไรกันเมื่อวาน
เย็น
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปยืนชัดๆหน่อยก็ได้เมื่อกี้ไฟตก
ตอบแอมไม่ใช่
ชัดๆเมื่อกี้ไฟมันตกมั่วพอดี
พี่นั่ง
นี่ จะได้หลายคน
insert วงกลม
ใช่จะได้เนี่ยหมุนง่ายไง ใช่ พี่เป้ยอยู่กลางพอดี
เอาแต่เพลงครึ่งเพลง
ถึงใครก็ส่งไปที่คนนั้นเลยว่างั้น
เอาสามรอบ
อะไรสามรอบ
หยอกหยอกหยอก
อ๋อนี่กูต้องทำ audio ส่งให้มึงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ดิครับ เอาดีๆเอาเนียนๆเลยแล้วเหมือนขึ้นเครดิตพี่เอกคำตัวใหญ่
กูนั่งนึกอยู่เอ๊ะมันจะเอาไปเปิดยังไงวะยังไม่ได้เบ้าเลย
ๆไม่เป็นไรพี่ ผมก็
คืนนี้แล้วกันไม่เกินตี 5
ให้2 วัน
ผมกลับไปผมก็ตัดเสร็จแล้ว
ผมกลัวพี่ตาย
พี่เอกพักผ่อนบ้างพี่เอกพักผ่อน
กูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยไม่เยอะ คนดีเขาตายก่อนคนเหี้ยตายทีหลัง อ่ะเอาตรงไหนก่อนเอาใครก่อนพี่เอกก่อน
ไว้คนที่ตายก่อน
พี่เล่นธรรมชาติเลยเดี๋ยวผมถ่าย
อ๋อ
ทุกคน
รอบเดียว
รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว
เสร็จเลย
หนองบัวลำพู แสนหดหู่โศกนาฏกรรม คือการกระทำของชายคนหนึ่ง สุดเดรัจฉาน มันช่างเลวร้าย ยิ่งกว่าองคุลิมาล ผีป่าหรือว่าซาตาน สิงร่างของมัน นั้นไม่ใช่คน สุดแสนอาลัยครูเด็กทั้งหลายไม่มีวันกลับ ร่างร่วงลาลับ ดับท่ามกลางสายฝน น้ำตาของฟ้า ที่หล่นลงมาเบื้องบน ลงเรือนร่างทุกคน ประดุจสายฝนเศร้าโศกเสียใจ
อ้าว ตีหน่อยดิพี่
โอ้ลำพู คุณครูเปรียบเหมือนดังต้น เด็กๆทุกคน ผลิดอกบริสุทธิ์สดใส สิ้นแล้วลำพู คุณครูเด็กๆจากไป ไปอยู่โรงเรียนหลังใหม่ ทิ้งร่างจากไปสู่สวงสวรรค์ หนองบัวลำพูยังมีคุณครูคอยที่มาสอน กล่อมเพื่อนให้นอน
นอนหลับในตอนกลางวัน ขอให้ฝันดี อย่ามีเหตุการณ์เหมือนฉัน อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้นมันคือความจริง โอ้ลำพู คุณครูเปรียบเหมือนดังต้น เด็กๆทุกคน ปลีดอกบริสุทธิ์สดใส สิ้นแล้วลำพู คุณครูเด็กๆจากไป ไปอยู่โรงเรียนหลังใหม่ทิ้งร่างจากไปสู่สวงสวรรค์ น้องบัวลำพูยังมีคุณครูคอยที่มาสอน กล่อมเพื่อนให้นอน นอนหลับในตอนกลางวัน ขอให้ฝันดี อย่ามีเหตุการณ์เหมือนฉัน อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้นมันคือความจริง อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้น มันคือความจริง
ครับ
นี่ครับป๋า พวกเราครับสวัสดีป๋าครับ เดี๋ยวจะเปิดทุกคนครับ นี่ครับ สวัสดีป๋าทุกคนครับเอก
สวัสดีครับ
นี่เอก นี่ครับเอกครับ สงครับ เป็นไงบ้างพี่สอง
ครับผม
โอเคครับแต่คี
ครับ
สบายครับ
ได้ครับคีย์เดิมเลยครับป๋า A minor ได้ครับ
ได้ครับ
ผม
นิทึมนิทึมนิทึมเอกว่าไง
เคี้ยวหมากเคี้ยวหมากเคี้ยวอะไร
ครับผมครับ
ได้ขอบคุณครับป๋าเดี๋ยวไปเจอครับ
มันเคี้ยวท่อมอยู่ป๋า มันเคี้ยวท่อมอยู่ นี่ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ
มังอ้วนพง
สวัสดีครับพี่
เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับป๋าครับ
นี่เออครับป๋าเด็กละห้อง ครับป๋าเดี๋ยวเสร็จจะตัดต่อส่งคืนนี้เลยป๋าครับ ทุกคนมาดีป๋าครับทุกคนมาดีป๋า
สวัสดีครับ
ป๋าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยไปวุ่นน้องซ้อมไหม
จานเดียวจานเดียวครับตอนนี้ต้องล็อกอาจารย์แล้วครับ เพราะว่าลูกค้า4-5 เจ้า
ตรงนี้เลยครับ
เขาบี้ผมมา
เอาตามนี้เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยคนครบกันนะครับ
คนครบ
ทั้งลูกค้าทั้งพี่หญิงทั้งอะไรครับบี้มาครับอาจารย์
ไม่ไอเดียเดียวกันเลยตรงกันเลย
งั้นรวมกัน
รวม
เดี๋ยว
ก่อนครับ
งั้นทำคลิปก่อนครับ เดี๋ยวแต่พี่น็อตนะครับผม
ขอคลิปเดี๋ยวกล้องพี่ฮอนะ
AV หรือ FV
เนี่ยไลฟ์สดอยู่เลยพี่
มือถือ
ไลฟ์สดอยู่เลย
มือถือนะ
เอาไม่ปิดก่อนก็ได้ปิดก่อนก็ได้
เอามา
ฮะ
เอายังไงกัน
อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ให้ลูกค้าดู
อันนี้
ไม่ปิดแล้วปิดแล้วจบได้ยังพอแล้วพี่จะได้ดับอย่า
โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันตอนคอนเสิร์ตนะครับ สวัสดีนะครับ
เย้ครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เขาดราม่าบูลลี่กันเป็นคำหยาบเหลือเกินครับ
เจอกันครับเจอกันคืนนี้หน้าม้อมหน้าม้อมครับพี่น้อง
เจอกันหน้าม่อมหน้าม่อมครับกัดโขกแรกโขกแรกกับโขกย่อมครับโขกย่อม